สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู
มา ลมมาเรียกไม่รู้นะ
จานเดียวนะครับ
มาแล้วกัน
ประกอบ คลัตช์น้ำมันนะครับ ให้ชมกันเลยนะครับ วันนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
นี่แผ่นสุดท้ายเนาะแบงค์เนาะ มันดูดเพราะมันมีน้ำมัน นี่มันอยู่อย่างนี้ อันนี้ ชุดโอลิงที่อยู่ด้านในลูกสูบมันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็ก มันจะเป็นโอลิงเหลี่ยมถ้าอันเนี้ยเป็นฟันตั๊กแตนอะ บางทีมันลมรั่วมันก็ทำให้รถไม่มีแรงเหมือนกัน นี่ถ้าถ้ารื้อมาก็แนะนำให้เปลี่ยน จะรื้อสองฝั่งหรือว่าฝั่งเดียวมันเหมือนกันมาใหม่ปุ๊บ ใส่เข้าไปตรงๆ ดันเข้าไป เออทำไมมันเข้าง่ายอย่าง นี่ตั้งดันพร้อมกันนะสมมติว่าถ้ามันไม่เข้าดันเข้าไปพร้อมกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราดันไม่พร้อมกันมันจะทำให้พวก ไอโอลิงเหลี่ยมนะ เป็นรอย เราจะมาประกอบชุดนี้ก่อนโดยการใส่สปริงเข้าไป
กรณีถ้า บาร์มันไม่สึกใช่ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่อันนี้คือต้องเปลี่ยน อันนี้สังเกตดูเนาะมันจะมีด้านที่ แบบนูนกับด้านที่คม เราจะเอาด้านที่นูนลงไปเพื่อที่จะรับแรงในการกดสปริง นี้มันมีวิธีใส่ บุมกดอันนี้พี่หน่อย
มันมีตัวใหญ่กว่านี้ไหม
สิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วต้องมาแล้วไหม
วางมือนะ ปึ๊บ
มาแล้วครับ
ระดับอาจารย์ เอ เอส ซี
ต่อไปเดี๋ยวขอผู้ช่วยคนหนึ่ง ใส่กิบล็อก ใส่กิบล็อกให้พี่ เดี๋ยวพี่จะกดให้
ต่อยพี่ ตัวนี้
โอเคเข้าแล้ว นี่คือถ้าสมมุติว่าเราไม่มีที่กดจริงๆถ้ามีมีเครื่องมือพิเศษเราสามารถกดได้
อันนี้ก็พิเศษกว่า
อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ถ้ามันตัวเล็กมันก็อย่างนี้แหละ ใส่ได้ออกไม่ได้บิด
อ่าเลยไหมล่ะ
เออนั่นเนาะ
เนี่ยหัวหัวหมูมาดิ เอานะ
ปกติเครื่องมือมันน่าจะ ใหญ่กว่านี้ โอเคต่อไปแผ่นแรกเราดูมันจะมีแผ่นเรียบเอาหน้า นี่มันจะมีรอยเดิม เราดูรอยเดิมก็ได้ หรือถ้าไม่มีรอย ให้เราเอาฝั่งที่เรียบขึ้นมา ใส่รูไหนก็ได้ อันนี้ใส่ด้านไหนก็ได้ แผ่นคัด อันนี้ให้ใส่สลับกัน ถ้าอยู่ถ้าเป็นแผ่นที่สองแล้วใส่ด้านไหนก็ได้เพราะว่าหน้าสัมผัสบนกับล่างมันจะสัมผัสเท่ากัน สังเกตดูหมุดมันจะมีแผ่นเว้นแผ่น หมุดจะทำหน้าที่ ยันแผ่นเพจตัวนี้ให้ยันกลับเวลาที่ลูกสูบทำงาน
แม่มันเสียดสีกับตรงนี้ไหม
ใช่ครับห้ามใส่รูตรงกัน นี่รูนี่ห้ามใส่ตรงกัน เพราะมันจะไม่ทำงานเวลามันยุบตัวมันจะเข้าไปในรู มันจะไม่เด้งกลับ ถ้าเป็นไปได้พยายามใส่ ยางให้ตรงร่องกันเพื่อเพื่อความสวยงามเดี๋ยวเขาจะถามหาช่างทีนี้ ดูอันนี้
ใครเป็นคนทำว่า
ใช่ นี่แผ่นสุดท้ายจะเป็นแผ่นหนาจะหนากว่าเพื่อนเลย ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดจุดสังเกตง่ายๆคือดูที่ รอยเสียดสีเดิม
ถ้าเป็นของใหม่อ่ะ
ถ้าเป็นของใหม่ก็ดูพื้นที่ที่มันเรียบ มันจะเรียบอันนี้มันจะมันจะนูน ฝั่งนี้มันจะคม
มันจะบุไหม
ปึ๊บ ต่อมาดูแผ่นกดแผ่นกดมันจะมีลักษณะที่เหมือนถ้วย ให้เราเอาฝั่งที่เป็นก้นถ้วยอะลงไปด้านล่างเพื่อที่จะรับแรงของลูกสูบเวลาที่เขาทำงาน ปินล็อก ปินล็อกก็จะมีเหมือนกัน ใส่ฝั่งไหนก็ได้ บุม วางมือนะน้อง
ก็ได้นิ้วโป้งมันไปที่ข้อ
ไว้
อันนี้เวลาใส่ เวลาใส่ให้หมุนปาก ของแหวนล็อก หมูอยู่ช่องช่องกลางระหว่าง ข้อต่อ ในลักษณะนี้ อยู่ประมาณนี้ ไม่แนะนำให้ใส่เข้าไปในช่องแบบนี้ เพราะว่ามันจะรับแรงเยอะเกินไปมันจะทำให้สปริงหลุดหรือว่าแตกหักได้
โอเคครับผม
ต้อง ใส่ประมาณนี้ แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว